สวัสดีครับ แอดมินสวัสดีมิตรรักนะครับผม แล้วก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม ก่อนอื่นแอดมินก็กราบขอโทษ FC เด้อนะครับผม FC ปู่ทองคำนะครับผมทุกท่านเด้อนะครับ FC ทุกท่านที่คลิปก่อนนะครับผมเนาะ ตัวหนังสือได้ไปบดบังตัวเลขนะครับผมเนาะ แอดมินเลยสิเอามานำเสนอใหม่นะครับผมเนาะ เพื่อพี่น้องจะได้เห็นตัวเลขชัดๆนะครับผมเนาะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนะครับพี่น้องเนาะ FC เพิ่นก็บอกมาเพิ่นแนมเห็นตัวเลขนะครับเนาะ แอดมินก็จะมานำเสนอนะครับผมเนาะ เลขหวยปู่ทองคำนะครับผมเนาะ เลขหวยปู่ทองคำนะครับผมเนาะ เป็นเลข 690 เด้อนะครับ เด่นนะครับผมเนาะ 698 นะครับผมพี่น้อง แล้วก็ 89 เด้อ เด่นนะครับพี่น้อง 90 นะครับผม แล้วก็ 93 นะครับพี่น้อง เลขรองนะครับ คือว่าเลขกันนะครับผมเนาะ ปู่เพิ่นให้มา 65 นะครับผม กับ 52 นะครับพี่น้อง กับ 53 เด้อนะครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผม เพื่อสิเก็บไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะ เสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม หรือว่าลอตเตอรี่นะครับผมเนาะ ครับผม พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผม ในการรับชมเด้อนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมเนาะ ที่เขามารับชมนะครับผมเนาะ ที่เขามารับชม ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดมินเด้อนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผมเนาะ เพื่อมานำเสนอเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ ให้พี่น้องของเรานะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับผมเนาะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกท่านนะครับผมเนาะ สำหรับ EP นี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม ไว้เจอโอกาสเลขเด็ดดี แอดมินจะเอามานำเสนอพี่น้อง สำหรับมื้อ